กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน สุจริตคือรากแห่งศักดิ์ศรี พาสังคมงอกงามพราวสุขใส ซื่อสัตย์ธรรมนำทางสว่างไกล หลักธรรมใช้ประพฤติตนปฏิบัติงาน สภาวะการสังคมไทยในปัจจุบันที่มีพลวัตการเปลี่ยนแปลงในแทบทุกวินาที การเปลี่ยนแปลงในทุกมิติเหล่านี้หมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว แต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่หมุนตาม นั่นคือความสุจริตของมวลมนุษยชนทุกคน สวนดุสิตโพลได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชน เกี่ยวกับความคาดหวังของผู้นำในบ้านเมือง แบ่งออกเป็นความอยากให้ และความอยากได้ที่สังคมนั้นมุ่งเน้นอยากจะเห็นจากนักการเมือง โดยการอยากให้โอกาส ให้อภัย และให้ความเป็นธรรม ในขณะที่ความอยากได้นั้น สะท้อนอย่างเด่นชัดว่า สังคมมุ่งเน้นไปที่การอยากได้ความซื่อสัตย์สุจริต มากถึงร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองสอง สิ่งที่โพลสะท้อนอาจเป็นเพียงแค่แง่มุมของคนบางกลุ่ม แต่แท้ที่จริงแล้ว สังคมของเรานั้นต้องการคนที่มีความสุจริต เพื่อก่อเกิดสังคมสุจริต ชีวิตจึงร่มเย็น สุจริตหมายถึงความประพฤติที่ถูกต้อง ชอบธรรม และเป็นไปในทางที่ดีงาม เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความสุจริต ย่อมช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความเดือดร้อน และนำไปสู่ความสุขสงบที่แท้จริง การดำเนินชีวิตตามหลักพุทธศาสตร์ จึงไม่ใช่เพียงทางเลือก แต่เป็นแนวทางแห่งความอยู่รอดของมวลมนุษยชนทุกคน สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ธัมมังจเรสุจริตัง บุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริต ไม่ควรประพฤติธรรมให้ทุจริต ผู้ที่ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เมื่อสังคมประกอบด้วยผู้ซึ่งรักษาศีล ประกอบธรรม และทำความดี ย่อมทำให้ผู้คนในสังคมนั้นได้รับความสุขใจในชีวิต คำสอนหลักคำสอนสำคัญที่สะท้อนหลักการนี้คือ หลักพุทธโอวาทสาม ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงในวันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งเป็นหลักธรรมเป็นการสรุปแนวทางในทางพระพุทธศาสนาทั้งหมดอย่างกระชับและเข้าใจง่าย ประกอบด้วยการไม่ทำความชั่วทั้งปวง การทำความดีทั้งปวงให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้ผ่องใส หลักคำสอนนี้ไม่อาจเป็นเพียงแค่ความสุขส่วนบุคคล แต่ยังเป็นรากฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุขและเจริญงอกงาม จากพุทธโอวาทสามสู่สุจริตธรรมสิบประการ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่อธิบายการประพฤติปฏิบัติตนให้เด่นชัดขึ้น แบ่งออกเป็น กายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต ประการแรก ความประพฤติชอบทางกายสุจริต มีสามข้อ คือ ข้อที่หนึ่ง เว้นขาดจากการฆ่าและเบียดเบียน มีเมตตากรุณา ข้อที่สอง เว้นขาดจากการลักทรัพย์ และข้อที่สาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม ประการที่สอง ความประพฤติชอบทางวาจา วจีสุจริตสี่ประการคือ เว้นขาดจากการพูดเท็จ เว้นขาดจากการพูดส่อเสียดยุยง ให้ผู้อื่นนั้นแตกแยกความสามัคคีกัน เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ และสุดท้าย เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ ไร้ซึ่งประโยชน์ ความประพฤติสุดท้าย คือความประพฤติชอบทางใจ มโนสุจริตสามประการคือ ไม่โลภมาก ไม่พยาบาทปองร้ายผู้อื่น ประการสุดท้ายคือ มีความเห็นชอบ กล่าวคือ มีความถูกต้องตามธรรม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพุทธพจน์คำว่าธรรมไว้ว่า หมายถึงหน้าที่ กล่าวคือ การปฏิบัติธรรมนั้นเปรียบเสมือนหน้าที่ของทุกคน เพื่อประโยชน์อันพูนโภคทรัพย์แก่ตน และเกลื่อนหล่นกระจายสู่สังคมตามลำดับ จากพุทธพจน์นี้อาจกล่าวได้ว่า ใครมีธรรม คือใครมีหน้าที่อะไร ควรทำหน้าที่นั้นให้สุจริต ดังอธิบายไว้ข้างต้น ด้วยหลักสามประการคือ ไม่บกพร่องต่อหน้าที่ ไม่ละเว้นต่อหน้าที่ และไม่ทุจริตต่อหน้าที่ ณตังทุจริตังจเร บุคคลไม่ควรประพฤติธรรม คือทำหน้าที่นั้นให้ทุจริต การทุจริตต่อหน้าที่ เปรียบเสมือนสนิมเหล็กที่กัดกร่อนชีวิตและสังคม ให้พังพินาศไปในที่สุด ชีวิตของผู้ที่บกพร่องต่อหน้าที่ ละเว้นต่อหน้าที่ และทุจริตต่อหน้าที่ ย่อมมีแต่ความอ่อนแอและเสื่อมโทรม เช่นเช่นเดียวกับเมืองสาวัตถี จากวรรณคดีเรื่องพระชัยสุริยา ที่ต้องล่มสลายลง เพราะบาปทุจริตของประชาชน เหล่าเสนาอำมาตย์อันเป็นสนิมภายใน ก็มีส่วนสร้างความอ่อนแอให้อาณาจักรนั้น อะยะสาวมะลังสมุทิตัง สนิมเกิดแต่เหล็กย่อมกัดกิน เหล็กฉันใด กรรมที่ตนทำไว้ ย่อมนำเขาผู้ซึ่งไร้ปัญญาไปสู่ทุคติฉันนั้น สมด้วยโครงโลกนิตที่ว่า สนิมเหล็กย่อมเกิดแต่เนื้อในตน กัดกินเนื้อเหล็กจนก่อนคร่ำ บาปเกิดแต่ตน คนเป็นบาป บาปทำโทษซ้ำ ใส่ผู้บาปเอง ธนเมนวิตเมเสยะ บุคคลพึงหาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม จงรู้ตน รู้ตัว และรู้การ สืบนิยามราชรัฐ ใจสดใส รู้หน้าที่ รู้กฎ รู้วินัย เยาวชนร่วมใจ ไทยสร้างชาติ ทุกท่านครับ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า จิตใต้สำนึกรากเหง้าแห่งความสุจริต มีอยู่ในตัวตนของทุกคน หากแต่ว่าเราต้องตั้งมั่นให้จงดี ระแวดระวังโลภะในจิตด้านมืด อย่าให้ยืดออกสู่โลกกว้าง ยึดถือหลักทางพุทธศาสตร์ ดำรงความสุจริตธรรม เมื่อเราร่วมมือประสานใจกัน มองเห็นอนาคตที่สดใสร่วมกันแล้ว ข้าพเจ้ามั่นใจอย่างยิ่งยวดว่า ประเทศไทยจะสามารถก้าวข้ามกับดักแห่งฝันร้าย และพัฒนาไปสู่ความมั่นคง และมั่งคั่งได้อย่างแน่นอน เพราะความสุจริตนำพาซึ่งชีวิตที่ร่มเย็น ขอบพระคุณครับ